เมนูการคืนสินค้านะครับผมพอเรากดเข้าไปเราก็จะเจอหน้าการคืนสินค้าเหมือนตอนที่เราเข้าไปที่หน้าสรุปยอดขายประจำวันเลย แต่อันเนี้ยมันจะเป็นทางลัดให้เข้าง่ายและสะดวกรวดเร็วขึ้นครับผม เมนูการคืนสินค้าก็หมายถึงว่าเวลาลูกค้าต้องการจะคืนสินค้าเงี้ยครับเขาจะเอา บิลนะครับมาให้เรา แล้วเราก็ใส่หมายเลขบิลไปเลยครับผม แล้วเราก็ใส่หมายเลขบิลพับแล้วเราก็กดค้นหา ตรงนี้อ่ามันก็จะขึ้นมาว่ารายการของบิลเนี่ยมีอะไรบ้างและสามารถคืนอะไรได้บ้าง อันนี้ก็คือรายการที่ผมเพิ่งคืนไปให้นะครับผมตอนก่อนหน้านี้ที่ไปทำในสรุปยอดขายประจำวัน อ่าก็จะเหมือนกัน สมมติว่าผมต้องการจะคืนสินค้าตัวนี้อ่าผมก็กดในช่องสีเหลืองตรงนี้ครับจำนวนคืน ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งชิ้น ผมจะคืนมันไปเลยทั้งหมดหนึ่งชิ้น แล้วทุกครั้งก็ต้องกดคืนสต็อก เลือก อ่ามันจะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับ แปลว่ายอมรับว่าเราจะต้องการคืน เรากดยืนยัน แล้วเราก็ต้องทำการยืนยันว่าเราจะคืนจริงใช่ไหมอ่าเราก็ใช้ user คนปัจจุบันเลยครับผม แล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง มันก็จะถามว่าเราต้องการคืนสินค้าหนึ่งรายการ จะมี yes กับ no ก็ตอบ yes ไปเลยครับผม อ่า แล้วทีนี้เราก็ลองเช็คดูก็ได้อีกทีหนึ่งครับว่ามันคืนสินค้าไปจริงไหม เราก็กดไปดู อ่า ตอนนี้ก็คือสินค้าในเนี้ยไม่มีจำนวนที่เรา อันนี้ไปแล้วเราก็คือเราคืนไปแล้วครับผม กับหน้าคืนเมนูหน้าคืนสินค้าก็จะมีประมาณนี้ครับผม